เต๋า สมชาย พาลูกเมียเจออดีตรัก อดีตคนรัก นัทมีเรียและเต๋า สมชาย เป็นอีกคู่ที่แม้จะเลิกรากันไปแล้ว ก็ยังมีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และทุกครั้งที่คู่นี้เจอกันก็มักจะมีภาพร่วมเฟรมกันเสมอ อย่างในงานแต่งของสายฟ้าเศรษฐบุตร ก็ได้เห็นนัทที่ควงสามีอ้ำอธิชาติ ไปงานแต่ง และยังมีช็อตร่วมถ่ายรูปพร้อมกับครอบครัวของเต๋าที่ควงภรรยา ยุ้ย อัฐมาศและลูกๆ ทั้งสองน้องสมใจน้องสุขใจมาด้วย ซึ่งคนที่ลงภาพความน่ารักและมิตรภาพดีๆนี้ไว้ก็คือยุ้ยภรรยาของเต๋านั่นเอง พร้อมกับแคปชั่นน่ารักว่า สมใจสุขใจเจอพี่นัทให้เรียกว่าพี่นัทนะ มิตรภาพระหว่างสองครอบครัวที่แฟนๆเห็นแล้วก็ยิ้มตาม บอกให้มีคู่แบบเต๋านัทเยอะๆ แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานหลายปีแล้วสำหรับนัทมีเรียและอ้ำอธิชาติ แต่ความหวานของคู่นี้ก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย มีแต่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้ตอนนี้ทั้งคู่จะยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจก็ตาม ย้อนกลับไปช่วงแรกๆที่ทั้งคู่ประกาศว่าคบกัน ก็ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เพราะทั้งคู่อยู่คนละวงการเลย อีกคนอยู่วงการนักร้อง อีกคนอยู่สายการแสดงเป็นนักแสดง แต่คนที่ทำให้ทั้งคู่มาเจอกัน และเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ก็คืออดีตสามีอย่างเต๋า สมชายเข็มกลัดนั่นเอง แม้ทั้งคู่จะเลิกลากันไป แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยสาวนัทเล่าว่า คือรู้จักคนนี้คืออ้ำอธิชาติ แต่เขาไม่ได้อยู่ในความคิดเราเลย แล้วเราไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะเราไม่ใช่สายนักแสดงที่ต้องเจอกันบ่อยๆ คือเขาไม่ใช่สเปคเราเลย ไม่ได้มองเลย เรามาเจอกันที่งานบุญ ตอนนั้นคุณเต๋าสมชายบวช นัทก็ไปร่วมงาน คุณอ้ำก็เป็นน้องรักของคุณเต๋า ก็เจอกันในงานบวช คุณเต๋าเป็นจุดเริ่มต้น และหลังจากนั้นก็ชวนกันไปทำบุญ ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ชวนเหมือนรุ่นพี่ชวนน้องเขา ชวนกัน แล้วก็ไปทำบุญด้วยกัน เป็นการเจอกันด้วยดี แถมพาลูกๆมารู้จักกับนัทมีเรีย ด้านยุ้ยเมียใหม่ยังบอกให้ลูกเรียกนัทว่าพี่ กลายเป็นภาพน่ารักน่ารักที่ทำเอาแฟนๆพากันชื่นใจ ในมิตรภาพของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่เกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว